สวัสดีครับ อยู่กับซอบิวตี้ดินซิ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกลิ่นๆนะครับเนาะ ทีมงานช่างเพิ่นได้หยังกินเนาะ ช่างม่อนกับช่างดำนี่เนาะ โอ้ ก้อยหอยครับ
หอยก้อย
ก้อยหอยมาใส่ลูกพี่ เจ้าเอาไปขึ้นฮะ
แล้ว แกงเคียนพุ่นแล้ว
เดี๋ยวเคียนอุบลราชเท่าไหร่เดี๋ยว
พุ่นแล้ว
เดี๋ยว โอ้ นี่ครับ เป็นตาแซ่บอยู่ครับเนาะ ผักลงแล้วครับเนาะ
ต้องแซ่บคนได้ดอก
ครับ
<laughs> โอ้ย หัวได้บ่ไอ้ดอกท่านเดียว
อ่ะ ท่านเดียวบ่ ช่างดำเฮ็ดหยังครับ ช่างดำ โอ้ ช่างดำเฮ็ดแจ่วจุบ่ครับ โอ้ ฟงเลยครับ โอ้ย เบิ่งการตำเพิ่นนะครับพุ่นนะ ฟงดงๆเลยครับพุ่น <laughs> โอ้ หากินหมาน เสี่ยม่อนหากินหมาน ครับ นี่นะครับ กะตุ้มโฮมกันจังซี่นะครับ ยามซ่อมรถเกี่ยว ยามหน้าแล้งเฮ็ดงานแมคโครก็บ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
ผมก็เลยในบ้านนะ เอาตัวด้วยเนาะ ผมก็เบิด
เอาถือไว้ ถือไว้
เอานี้นี่
เออ ถือไว้ สิไปเอามาให้ อย่ากดเครื่องเด้อ
ไม่นั่งย่างก่อนเที่ยวมัน ฮะ ก็ปลาเที่ยวเขาจะสอกกันนะ เนาะ ใส่กล้วยหอยไหม
เที่ยวมาเฮ็ดบ้านเดี๋ยว
ไปเบิ่งบักนาวครับ น้ำตาลมา
ตาลใส่มันบ่
บักนาวหลายกับน้ำตาลขาว บักนาวบ่หลายก็อย่าซุ่ม
เอาสิมัน
แต่อันนั้นได้ปั๊มลมด้วย
เด้
น่ะ
มาแล้วบ่
มันได้รถจอดอยู่
บ่แม่น บ่ได้มาหาข่อย ข่อยสั่งช็อปลมอยู่นะครับ ฝนตกรินๆนะครับ บ้านผมอยู่หนองบัวลำภูโนนสังนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ซ่อมล้อแบะมันคือเก่าล่ะครับ มันรถสามคันสี่คันมันก็คือว่าแล้วนะครับ นั่นนะครับ คือของผมเปลี่ยนบูชใหม่เนาะครับ บูชก็สลักนี่กึ่งเอาเอง เอากึ่งเอา แล้วก็บูชตัวนั้นก็ซื้อมาออกเอานะครับ มันสิมีบูชอยู่สามตัวแล้วครับ เราก็ซื้อมากึ่งเอานะครับเนาะ เพราะว่าคันของบริษัทมันก็ราคามันก็แพงแน่ ถ้ามาสั่งก็ซื้อของบริษัทใส่เลยเนาะครับ ครับ กับถอดเฟรม เฟรมไปดัดเนาะครับเนาะ เฟรมไปดัด ดัดแล้วก็เสริมเนาะครับเนาะ ดัดแล้วก็เสริม เสริมข้าง แล้วก็เสริมใต้เนาะครับ เห็นบ่ครับ นั่นนะครับ เสริมใต้ เพื่อให้มันแข็งแรงกว่าเก่าเนาะครับเนาะ ผมก็เพียงที่ครับ จบแล้วครับเนาะ คันพัดก็เฮ็ดไปแล้วก็จบครับ เพราะว่ามันก็ดีเบิดแล้วเนาะครับ บัดนี้ มันก็ ตัวนี้ก็บ่เอียงออก เฮาก็เสริมเข้าไป มันก็เที่ยงรอบแบบ ลงทุนบ่หลายหรอกครับ บ่เบิดหลายบาทดอก เบิดราคาหลักร้อยแหละครับ บ่ได้เบิดพอพันดอก เฮ็ดเองเนาะครับเนาะ เฮ็ดเอง ดัดแต่ถอดไปดัด ข้างนี้ก็สิได้เฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่าข้างนี้มันก็บ่โก่ง เฟรมบ่โก่งเนาะครับ เฟรมบ่คด บ่หยัง เฮาก็อันนั้นเนาะครับเนาะ อันใดพอเฮ็ดได้เราก็ประหยัดทุนเราไปมันก็ใช้ได้กันล่ะครับ คันนี้ก็ถอดเนาะครับเนาะถอด เฮ็ดช่วงล่างเนาะครับเนาะนั่นครับ คันนี้ก็สิได้เฮ็ดคือกันครับ นี่ครับบูชตัวในมันหลวมตัวนี้ตัวในตัวนี้ มันสิมีบูชอยู่นอกในมันหลวม เราก็เฮ็ดใหม่กลึงใหม่แล้วเราบัดทีนี้เราก็ได้บูชแล้วมันก็อยากจั่งซี้เนาะครับเราก็ดันเข้าไปลึกๆเราก็เฮ็ดแหวนรองปุ๊บ ปึ๊บทางในไว้มันก็สิแน่นดีกว่าเก่าเนาะครับฟิตกว่าเก่าล้อมันก็สิตัวนี้ก็สิเข้าไปในกว่าเก่า มันก็สิเซาแบะครับเที่ยงปานรถใหม่พู้นล่ะครับ เที่ยงปานรถใหม่ เสริมคันนี้ก็ยังข้างนั้นเนาะครับคันนี้ข้างนี้ก็แล้วแล้วเนาะครับ คาขอนบ่ทันเอาขอนออกมันก็บ่แบะเนาะครับก็เที่ยงดีเนาะครับเนาะ ตามเบิ่งมันก็เที่ยงดีมันคาขอน พอเฮ็ดช่วงล่างแล้วก็เฮ็ดช่วงบนเนาะครับเนาะเฮ็ดคอสปริงให้มัน กับนี่ครับ ยกตัวนี้ให้มันนี่ยกฝาตู้ขึ้นสองนิ้ว ถ้าไปได้ครับสบายสบายเนาะครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ข้อเดิมเนาะครับมากับข้อเดิม ปากก็ดีๆครับแต่ว่าก็ต้องต่อเกลียวดันให้มันคือเก่า ต้องต่อเกลียวดันให้มันคือเก่า นี่ครับคันไปซื้อมา สองคัน300,000นี่ครับ กับคันนี้กับคันนี้นะครับเนาะนี่ครับกำลังบิวอยู่ครับ ครับปากหยังมันก็ดีๆเราก็ต่อออเกอร์ให้มัน ต่อใบเกี่ยวมันมาอยู่ซื่อนี่ ทางนี้ก็ต่อมาซื่อนี่ แต่ว่าคันนี้สองคันนี้สิลองเฮ็ดแบบว่าจ่งนิ้วไว้ข้างละนิ้วเนาะครับเนาะ มันสิเป็นจั่งใดนะ เขาเจ้าก็บอกมาว่าเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ มันใช้ได้ แบบบ่มีนิ้วก็ดีคือกันครับเราก็ต่อแบบบ่มีนิ้วเลยก็ดีคือกันล่ะ บ่จุกจิกเนาะครับนิ้วบ่ได้ร้างบ่ได้หยัง ก็อึมครึมแหน่เนาะครับอยู่นี่มันบ่กว้างมันแคบเนาะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดแล้วก็ใส่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับตัวรัดล้อเขาเนาะครับเนาะนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ครับผมก็เฮ็ดประมาณนี้ครับ เวลานั้นปึ๊บ เราก็ สมมุติว่า ล้อมันอยู่ทางนอกบ่ครับ มันไหลเข้าแล้วปึ๊บเราก็เอาตัวนี้มาใส่จั่งซี้ครับนี่ครับ ใส่จั่งซี้เนาะครับเนาะ ใส่จั่งซี้ปึ๊บล้อเวลาล้อตามมันมาเหยียบปึ๊บแม่นบ่ครับเหยียบปึ๊บมันก็สิดึงเข้าเลยครับเพราะมันเป็น slope แม่นบ่ครับ มันก็สิดึงเข้ามาลงในร่องนี้เลยครับได้ผลเนาะครับใส่แล้วว่าหั้นครับได้ผลอยู่ครับได้ผลอยู่ นี่ครับแต่ว่าต้องใส่ทางพู้นคันเวลาเราใส่อีหลี ประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดไว้สองตัวเนาะครับเนาะ เฮ็ดเอาเองเนาะครับเฮ็ดไว้สองตัว เวลาเราก็ใส่ทางในเนาะครับ สมมุติใส่ทางใน ใส่เข้าไปคัดปุ๊บมันก็ใส่ไป ใส่อีกตัวที่สองปุ๊บมันก็สิเข้าเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับเฮ็ดไว้ครับนี่ครับ ใช้แนวตัวนี้ตรงนี้ต้องเฮ็ดไว้เนาะครับเฮ็ดเป็นตัวกอแขวตัวนี้มันไว้ครับ มันสิบ่ได้งัดยากเนาะครับ มันสิไหลแล่นเข้ากึ๊บวับเลยครับ สำบายครับสำบายอีกแบบนึง ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปใหม่ๆเบิ่งได้เลยครับ สวัสดีครับ